สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมัวแต่จัดหุ่นเนาะ สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ลูกชายขยับปฏิทินให้แล้ว เอามาใกล้แม่ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่งง เสียบไมค์ก่อน เขาก็เสียบให้แหละ เสียบให้แล้วเขาค่อยไป ตัวเองก็ลืมอีกนะ ลืมประจำไง ขาประจำ ลืมลืม ลืมซับซ้อน ลืมแล้วลืมอีก นะคะ อันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ มันสูตรได้ไอ อ่า กาสลองกาสลองบาน แต่ดอกพุธพี่ก็เจ็บให้อยู่ พุธสอนหอมหอมอ่อนๆนะคะช่อใหญ่ๆพี่เขาเอาดอกจูมมาด้วยเลย เดี๋ยวก็ หอมแล้วก็ถวายพระไม่ได้นะ ไม่เป็นไรใส่แก้วดม ชอบดอกไม้ นะคะ เดี๋ยวคุณสุ คุยเรื่อง เสื้อตัวนี้ดีกว่าคุณสุเจ็บคอ สามครั้งนะคะในการเจ็บคอ สามครั้งถึงได้พอดีหุ่นพอดีหุ่นคุณสุมันตัวเล็กนะคะอกสามสี่เองก็เลย ก็เลยใส่ยากหน่อย คุณสุให้ดูไอ้ สุเจ็บคอ นะคะ เจ็บคอเสื้อ ทำเป็นไฟขอน แล้วก็เป็นตะตุ่มขึ้นมาเล็กๆเพราะว่า จะทำให้มันปาดนะ นะคะ ทำเป็นคอปาด ส่วนชายนี่เขาก็จะ บานออก บานออกนิดๆอยู่นะ ชายเสื้อ พี่น้องเขามาทำ บ้านให้ ไอ้ตรง ตรงชายเสื้อเนี่ย ชายเสื้อนี่คุณสุก็จะ แบบบานออกอยู่แล้วนะคะก็คือเพิ่มเป็นดอกใหญ่แถวหนึ่ง เพิ่มเป็นดอกใหญ่แถวหนึ่งเพื่อให้เขา smooth smooth ในการบานถ้าเพื่อนมีพุงอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเพื่อนมีพุงเราก็จะ บานตรงนี้ออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ส่วนแขนก็ คอเพิ่งเสร็จนะคะที่ที่อัด นานอัดเพราะทำคอคอทำทั้งหมดสามครั้งไม่ลงลายสักที วิ่งโซ่ก็แล้วเจ็บเจ็บหอยก็แล้วไม่เข้า พอไม่เข้าก็เลยว่าเอออยากอะไร ไฟกันก่อน ไฟกันก่อนเสร็จแล้วก็ ค่อยทำห่วง ห่วงเล็กๆแล้วก็เกาะอีกทีหนึ่งพอออกมาก็โอเคนะคะ ต ตามที่ตกลงนะคะคุณสุก็ยังไม่เข้าไปอ่านว่า คือมีใครจองเมื่อกี้สอยสอยซับนะคะสอยซับอ่าเป็นสีกะปิ ดับเครื่องลูกเสียงมันแข่งกันกับไลท์ เสื้อเสื้อซับนี่เป็นสีกะปินะคะคุณสุใส่สีกะปิเข้าไป เพราะว่าอะไรมันจะได้ soft soft สีสีม่วง ชมพูม่วงลงมาอีกอะไรเงี้ยคือเขาจะ เขาจะเหมือนอมอมนุดนุดเลยตัวเนี้ยนะคะ นะเขาก็จะอมนุด นะคะแล้วก็ แขนคุณสุก็ ส่วนแขนคุณสุก็ทำไว้สองแขนเลยนะคะก็คือเป็นเสื้อ present ไปเลยนะคะเสื้อ present ไปเลยว่าถ้าลูกค้า ถ้าลูกค้ารับ แขนสี่ส่วนใช่ไหมฮะเวลาไปงานแต่งงานรุ่หรูก็ต้องใช้แขนยาวๆใช่ไหมฮะ งานคุณหญิงคุณนายหน่อยก็ หรูๆหน่อยก็ใช้แขนสี่ส่วนนะคะแขนสี่ส่วนนี่คุณสุถึงจะคิดพันเจ็ดนะคะคุณสุถึงจะคิดพันเจ็ดแต่ถ้าเป็นแขน สามส่วนก็คือคิดพันห้านะคะ นะคะคือถ้าเอาด้านไหนก็จะรื้ออีกด้านหนึ่งหรือไม่ก็ถักขึ้นใหม่เลยอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าถักก็ประมาณสี่ห้าวันนะคะสี่ห้าวันแต่ตัวนี้ก็คืออกสามแปดสามเก้านะคะสามแปดสามเก้าก็คือแต่หุ่นก็คืออกสาม สามสี่สามห้าใช่ไหมการใส่เขาก็จะดูแบบหลวมแต่ถ้าคนมีหน้าอกมีอะไรก็ออกมาก็จะสวยนะคะโอเค ก็จะเข้าเอวนิดหนึ่งนะคะเข้าเอวนิดหนึ่งแต่ถ้าเรามีหน้าอกออกมาเขาก็จะ สวยนะ นะตัวนี้สวยแล้วคุณสุใส่ผ้าถุงวันนี้คุณสุใส่ผ้าถุงสีเทานะคะ สีเทาตีนแดง นะคะ ก็คือ อ่าตัวแดงเนี่ยตัวเทาเพิ่งมาเมื่อเพิ่งมาเมื่อคืนนะคะ หัวแดงตีนแดงนะคะเทาเทาหัวแดงตีนแดงนี่หายากมากนะคะแล้วก็สวยมาก สวยมากเลยนะคะตัวนี้เพิ่งมาเมื่อคืนนะเพิ่งมามัดหนึ่งเมื่อคืนเนี่ย แล้วคุณสุก็จะมี วันนี้พูดพูดด้วยเสื้อสีแดงเนาะคุณสุใส่เสื้อฝ้ายสีแดงนะคะแล้วก็กระดุมตุ้งติงนี่นะคะ คุณสุใส่ไซส์ เอ็ม นะคะไซส์สามแปดนะคะ แล้วก็ ผ้าถุงวันนี้เราเราจะพูดถึงสีแดงก่อนเนาะเพราะว่าวันนี้สีแดงเลยเนาะวันอาทิตย์เนาะ ไหนๆก็วันหยุดแล้วก็พูดสีแดงกัน อันนี้คือแดงเลือดนกนะคะส่วนกลางนี้ก็จะเป็นแดงแดงแดงเลือดหมูนะคะเขาคาดด้วยเทา เห็นไหมคะเขาคาดด้วยเทาแล้วก็แดงเหลืองชมพู นะคะแดงเลือดนกก็คือเขาทำให้ให้สีแดงขึ้นถ้านางลำคุณสุแนะนำเอา เอาตัวนี้เป็นลำ นะคะร้อยแปดสิบบาทนะคะ ร้อยแปดสิบบาทถ้าสี่ถ้าสิบผืนคุณสุก็จะส่งฟรีนะคะนะคะ มีคนซื้อคุณสุสิบห้าผืนสีเดียวเลยค่ะ <laughs> ไปแจกเพื่อน แจกเพื่อนได้นะคะเขาเป็นผ้าที่ทอแน่น นะคะ ทอแน่นมากนะคะ สามารถใส่ได้เลยก็ได้นะคะ คือเย็บเป็นตุ่งแล้วก็ใส่ได้เลย อันนี้คือด้านใน เห็นไหมคะ ด้านใน นี่คือด้านนอก ด้านนอกที่เราใส่ ผืนนี้ก็หัวแดงตีนแดงนะคะ หัวแดงตีนแดงก็คือ ตัวกลางเขาจะเป็น อมเทา อมเทาๆเห็นไหมคะ เห็นไหม อมเทาๆหัวแดงตีนแดงนะคะเพิ่งมาเมื่อคืนเนาะ มาสี่ห้าสีนะคะซึ่งมันหมดไปแล้วแล้วคุณสุเพิ่งได้มานะคะเดี๋ยวคุณสุ พอดีลูกชายไม่ พอดีไม่มีคนช่วยนะคะ ก็เลยต้องทำเอง พอดีลูกชายไปตลาด เดี๋ยวคุณสุจะให้ดูว่า ตัวไหนมาบ้างนะคะ ตัวไหนมาบ้าง ที่มาใหม่นะคะ ที่มาใหม่เลยอะไรเงี้ย แล้วก็ สีที่เหลือนะคะ สีที่เหลือ และสีที่มาใหม่แล้วบดหมดแล้วมาอะไรเงี้ย เพิ่งมาเมื่อคืนเพิ่งแกะกระสอบเมื่อคืนนี้นะคะ แอบไปเอาแอบไปเอาแอ แอบไปเอาออกซิเจนหายใจไม่ทัน พูดเยอะแล้วหายใจไม่ทัน แอบไปเอาออกซิเจน เดี๋ยวขายไม่เดี๋ยวขายไม่ได้ปกติก็จะมีลูกช่วย ช่วยยกใช่ไหมคะ ตอนนี้ ลูกไปตลาดถ้างั้นคุณสุขอพักคลิปคลิปหนึ่งก่อนนะคะนะคะแล้วค่อยๆชมกันคลิปสองเนาะ